ฮะ
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ได้ยังหมดแล้ว เขาบอกว่าอัน
มันก็ติดได้พวกในอ่ะตัวที่สีก็ผ่านเนี่ย ผมเหลือเยอะกว่าเห็นไหมดูดิเห็นป่ะแกดูนะ
เดี๋ยวดู
แกะออกจากไดเชียงกงมาด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
2 ปีอ่ะเปลี่ยนมาเนี่ย ติดได้ครับตัวติดตัวรถมาผมได้3 เกือบ 3 ปีกว่าเกือบ4
อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์
ปีแล้วตัวเนี้ยรถผมเอาไว้ขาย
ไม่ต้องร้อง วันนั้นขายเปลี่ยนให้ลุง
ไอ้วันนั้นเปลี่ยนที่หมอชิด ไม่ได้เปลี่ยนที่นี่ อาการรูปแบตเตอรี่โชว์ มันโชว์ที่หมอชิด โชว์ ไม่ใช่โชว์เฉยๆเราไม่รู้จนหมด จนแบตเตอรี่หมด ได้เอาชาร์จแล้วก็วิ่งไปหาร้านซ่อม เมื่อ3 เดือนที่แล้ว เขาก็คือเอาตัวเดิมแล้วก็เปลี่ยนถ่านเข้าไป คือวันนั้นถ้าอยู่ใกล้ ถ้าอยู่ใกล้ปากน้ำคือจะมาทำร้านกับคุณลุงนี้ประจำ เพราะว่าแก บัตรกีไว้ใช่ไหม
ครับ
เวลานั้นก็ใส่ได้เลยแต่ตอนนั้นแกก็มา บัตรกีอยู่ตั้งนาน มันโชว์ประมาณ2 ครั้งแล้ว ครั้งหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากนั้นมันก็หายไปประมาณ2 เดือน แล้วก็มาโชว์อีกเมื่อคืน กลัวมันโป๊ะเชะใส่ปีใหม่ไง เอาตึงๆนะช่าง อย่าให้เบียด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 
แล้วก็
เรียบร้อยถ่ายรูปช่างรอๆหน่อย เยี่ยม